meitu หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตอนที่ สิบหก สอนเครื่องมือการถ่ายภาพและบันทึกวิดีโอเบื้องต้นบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิโนวา ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการถ่ายภาพและก็อัดวิดีโอเบื้องต้นนะครับ บน Smartphone นะครับ ในโปรแกรม meitu ของเรานั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะครับ สอนวิดีโอมากมายเลยนะจ๊ะ โอเค เปิด meitu นะครับ แล้วก็กดรูปกล้องได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ สามารถกดขวามือด้านบนสุดนะครับ ตั้งค่าได้นะครับ ว่าเราจะตั้งเวลาไหมนะครับ เนี่ยเปิดแฟลชหรือเปล่านะครับ เนี่ยสามารถตั้งได้นะครับ ปรับการตั้งค่าได้เต็มที่เลยนะจ๊ะ โอเค ด้านบนสุดก็สามารถปรับขนาดไซส์ได้นะครับ ตามอย่างนี้เลย กลับกล้องก็ได้นะครับ ส่วนวิธีปรับฟิลเตอร์นะครับ อยู่ทางขวาล่างสุดนะครับกดเข้ามานะครับ พวกการปรับแต่งรูปหน้านี่ครับ ผมสอนไว้แล้วนะครับ นะจ๊ะ ไปย้อนดูได้นะครับ การรีทัชนะครับ รูปภาพนั่นเองนะ ฟิลเตอร์ตรงนี้ครับ ปรับได้นะจ๊ะ เลือกสไตล์ได้นะครับ ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ตามใจชอบนะครับ ส่วนน่ารักนะครับ กดเข้ามา ก็จะมีรูปแบบอีกเยอะแยะมากมายเลย ก็กดเลือกเอานะจ๊ะ ตามใจชอบนะครับผม โอเค ส่วนวิธีการอัดวิดีโอนะครับ ตรงนี้ผมอัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าระบบการแคปหน้าจอถ่ายวิดีโอตอนนี้ไม่สามารถอัดให้ดูได้นะจ๊ะ ส่วนถ่ายภาพนะครับ กดเข้ามากดถ่ายเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีลายเซ็นด้วยนะจ๊ะ นะครับ ไปดูคลิปที่ สิบห้า นะครับ สอนไว้แล้วนะครับ ก็กดบันทึกได้เลยนะครับ แค่นี้เอง ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการถ่ายภาพแล้วก็อัดวิดีโอเบื้องต้นบนโปรแกรม meitu นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ